สวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตัวนี้ก็จะ มานำเสนอกระสอบเป็นกระสอบ ห้าสิบ กิโล ชนิด พิมพ์เสียที่เรียกพิมพ์เสีย ตัวนี้เป็นเนื้อเคลือบครับ เนื้อเคลือบเคลือบหนึ่งด้าน แล้วก็ ผ้านิ่มหนึ่งด้าน เนี่ยใส ตัวนี้คงทนแข็งแรงนะครับ เหนียว กระสอบใหม่ฮะ ทางร้านจะเป็นกระสอบใหม่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางร้านที่ขายอยู่ตอนนี้ นะครับ กระสอบห้าสิบโล เหมือนกันครับผม กระสอบ ห้าสิบ โลก็จะมีทั้งผ้าที่เขาเรียกว่าผ้านิ่ม ผ้าเคลือบ ก้นจีบ ตูดตรง อะไรแล้วแต่ที่จะเรียกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ ตูดตรง เป็นกระสอบ ห้าสิบ โลใส น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ หนึ่งมัด หนึ่งมัด บรรจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใบครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ